สวัสดีครับ นี่คือรายการ Let's talk MENTAL HEALTH และคุณอยู่กับผมเอกอาชานครับ Episode นี้ก็จะเป็น episode ที่ต่อเนื่องจากรอบที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องการทำจิตบำบัด สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในระดับคนทั่วๆไปบ้างว่า บางทีคุณอาจจะเคยเจอใช่ไหมครับ ในลักษณะที่ว่าคนใกล้ตัวอาจจะมาขอปรึกษา หรือว่ามาระบายความทุกข์ให้คุณฟัง หรือมาปรับทุกข์กับคุณ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะให้คำแนะนำได้ยังไง หรือว่าพูดได้แค่ไหนใช่ไหมครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในประเด็นเกี่ยวข้องกับหลักการในการ counseling หรือการให้คำปรึกษาครับแบบง่ายๆ ที่คนทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้ ในช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามีคำคำหนึ่งที่คนอาจจะได้ยินมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือคำว่า empathy คราวนี้เรามารู้จักกับคำว่า empathy ก่อนว่า empathy เนี่ยคืออะไร แล้วมันต่างจากคำที่คล้ายกันอย่าง sympathy คือต่างกันยังไงนะครับ empathy เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบสถานการณ์ให้เห็นภาพง่ายๆครับ สมมุติว่าคุณเห็นคนที่กำลังจมน้ำใช่ไหมครับ แต่ส่วนตัวคุณเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น คราวนี้ถ้าคุณอยากที่จะช่วยเหลือในระดับของ sympathy เนี่ยคุณก็อาจจะกระโดดลงไปช่วยทั้งๆที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ว่ายน้ำไม่เป็น ในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็จมน้ำทั้งคู่ครับ อันนี้คือ sympathy ในความหมายคือบางทีการที่คุณอิน อย่างเช่นการที่คุณอินกับละครแล้วคุณกลับมาคิด แล้วกลับมาเศร้ากลับมารู้สึกเองแล้วจัดการอารมณ์ตัวเองได้ยาก อันนี้เรียกว่าเรามีอารมณ์ร่วมแบบ sympathy แต่ถ้าในลักษณะที่เป็นแบบ empathy เนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆครับ สมมติว่าคุณว่ายน้ำไม่เป็น คุณอยากเข้าไปช่วย แต่ว่าคุณพอจะเห็นแล้วว่ามันพอมีวิธีช่วยยังไงได้บ้าง 1 2 3 4 เช่น แถวๆนั้นอาจจะมีแผ่นไม้ หรืออาจจะมีเชือก หรืออาจจะมีห่วงยางอยู่ใกล้ๆ แล้วคุณเลือกที่จะโยนสิ่งเหล่านั้นไปให้ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณรังเกียจเขา แต่คุณรู้ว่าถ้าเขาได้รับความช่วยเหลือในลักษณะเนี้ย อย่างน้อยตัวคุณเองก็รอด ตัวเขาเองก็รอด การที่เราไม่แบกกันเอง มันก็ทำให้เราสามารถช่วยเหลือได้อย่างมีสติครับ เพราะฉะนั้นในการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย คุณอาจจะต้องทำงานทั้งกับตัวคนที่อยู่ตรงหน้าด้วย และทำงานกับตัวคุณเองด้วยว่าคุณสามารถช่วยเหลือได้แค่ไหน การทำความเข้าใจคนหนึ่งคนในทางจิตวิทยาเนี่ยเรายังยึดอยู่บนพื้นฐานหลักการของ Psychic Determinism หรือการที่เราเชื่อว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมีความคิดอารมณ์พฤติกรรมเกิดขึ้นมาจากประสบการณ์บางอย่างที่เขาเรียนรู้มาในอดีตทำให้เขาตัดสินใจทำหรือไม่ทำบางอย่างณปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้เองก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินเขาลดลงเพราะ เป้าหมายของการทำความเข้าใจคนหนึ่งคนเนี่ยกลายเป็นว่าเราพยายามทำความเข้าใจว่าที่มาที่ไปของการที่เขาเลือกตัดสินใจทำหรือเลือกตัดสินใจคิดหรือเลือกตัดสินใจที่จะมีอารมณ์บางอย่างณตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร ในขณะเดียวกันเอง เราก็ต้องกลับมาดูตัวเราด้วยนะครับว่าในการที่เราตัดสินคนหนึ่งคนที่อยู่ตรงหน้าว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้เขาแสดงอารมณ์แบบนี้หรือว่าเขามีความคิดแบบนี้ครับ มัน ส่งผลกับเราไงบ้างเช่นบางคนอาจจะมองว่า คนตรงหน้าเนี่ย อาจจะขี้เกียจหรือเปล่า รู้สึกว่าเอาแต่ใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับซึ่งบางทีเนี่ยเราต้องกลับมามองตัวเองด้วยนะว่าอะไรที่ทำให้เรามองคนหนึ่งคนเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเรา อาจจะให้ value หรือให้คุณค่ากับการทำงานหนักพอเราเห็นคนที่มีอารมณ์เศร้ามีอาการเฉื่อยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของตัวโรคก็เลยทำให้เราตัดสินเขาไปโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้แต่มันเกิดขึ้นจากกรอบความคิดบางอย่างที่เรามีมาตั้งแต่ในอดีต เพราะฉะนั้นโดยสรุปของการหลักการในการให้คำปรึกษาครับก็คือเราต้อง เปิดใจก่อนอันที่หนึ่งเปิดใจที่จะทำความเข้าใจพฤติกรรมอารมณ์หรือความคิดที่เกิดขึ้นของคนที่อยู่ตรงหน้าก่อนโดยที่เราไม่ตัดสิน เมื่อเรามีความคิดตัดสินขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องสำรวจตัวเราเองด้วยว่าอะไรเป็นเหตุให้เราเนี่ยมีความคิดตัดสินคนที่อยู่ตรงหน้าแบบนั้น ก็คือใช้หลักของ empathy ในการทำความเข้าใจตัวเองและความเข้าใจคนอื่นด้วย การที่คุณฝึกทำความเข้าใจคนอื่นมากๆในท้ายที่สุดมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ว่าคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพราะทุกครั้งที่มันมีความคิดตัดสินคนอื่นเกิดขึ้นคุณกลับมาทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับว่ามันเกิดขึ้นกับโลกภายในของคุณยังไงบ้าง คราวนี้เรามาพูดถึงวิธีการในการให้คำปรึกษาก่อนนะครับผมอาจจะแตกเป็นประเด็นในเรื่องของการใช้ภาษาก่อน ภาษานี่โดยทั่วๆไปมันก็มีหลักคิดหลายแบบนะครับแต่อันที่ผมค่อนข้างชอบใช้ก็คือว่า มันจะมีภาษาหลักๆที่เราสามารถใช้ได้ก็คือภาษาที่เป็นอวัจนภาษาและวจนภาษาใช่ไหมครับถ้าเราเคยพอคุ้นๆจากการเรียนภาษาไทยอวัจนภาษาก็คือเป็นภาษาที่ไม่ได้สื่อสารด้วยการพูดอย่างเช่นสีหน้าโทนเสียงการลงน้ำหนักอย่างนี้เรียกว่าอวัจนภาษาหรือ non-verbal language คราวนี้ใน non-verbal language นี่มีอะไรบ้างที่เรารับรู้ได้ว่าคนตรงหน้าเนี่ยรับฟังเราอันที่หนึ่งก็คือ eye contact ถ้าสมมุติว่าผมมองแบบตรงๆอย่างนี้อันนี้ผมมองไปที่กล้องใช่ไหมครับแล้วมันก็ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะมองผ่านไปที่ผู้ฟังใช่ไหมครับอย่างนี้คุณรู้ได้ว่าผมกำลังคุยกับคุณอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าผมคุยทั้งๆที่ผมหันข้างแบบเนี้ยคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหมอนี่มันเป็นอะไรทำไมมันไม่มองหน้านะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่อง eye contact เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่เราจะรับฟัง ส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่าบางคนจะมีอาการประหม่าในการที่จะสบตา เทคนิคง่ายๆในการฟังบางทีเราไม่ต้องมองหน้าตลอดก็ได้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการจ้องตาแทนนะครับ เราอาจจะกระพริบตาเป็นระยะ หรือถ้าในหลักของการพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยเขาจะบอกว่าให้คุณจินตนาการว่าคุณมองระหว่างหัวคิ้วของคนที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณมองเขาอยู่แต่จริงๆคุณไม่ได้มองตาเขานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่าลืมกระพริบตาไม่งั้นมันจะกลายเป็นการจ้องตาแทนนะครับ อันที่สองก็คือภาษากาย ภาษากาย ในลักษณะที่เป็นการใช้มือไม้เงี้ยครับ การใช้มือไม้มันก็เป็นการแสดงออกแบบนึงจะเห็นว่าผมก็จะใช้มือไม้บ่อยนิดนึง อันนี้ก็เป็นบุคลิกแต่ละคน แต่ก็อย่าให้มันเยอะเกินพอดีนะครับ ส่วนหนึ่งที่มัน คนโดยทั่วๆไปจะตีความว่า เป็นท่าทีที่ไม่เป็นมิตร ก็คือการที่ซ่อนมือไว้ เช่นเอามือล้วงกระเป๋าเป็นต้น หรือการเอามือ ไขว้แบบนี้ นะครับ การเอามือไขว้แบบนี้จริงๆมันก็เป็น จริงๆมันเป็นสัญญาณทั่วๆไปของอาจจะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเรื่องการแบบลอบฆ่าหรือการลอบทำร้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่แสดงมือสองมือออกมาให้เห็นเนี่ยบางทีมันจะถูกตีความไปว่าเป็นท่าทีที่ไม่เป็นมิตรได้นะครับ อันนี้เป็นสัญชาตญาณในอดีต เพราะงั้นเราจะเห็นอย่างเช่นใน ยกตัวอย่างอย่างเช่นโต๊ะอาหารเนี่ยครับของคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสในการที่เราต้องโชว์มือขึ้นมา2มือ อันนี้ก็เป็น ภาษากายอย่างหนึ่งที่เราค่อยๆเรียนรู้ได้ครับ มันจะแตกต่างตามบริบทของเราเนาะว่าบริบทแบบไหนที่ภาษากายแบบไหนที่แสดงท่าทีถึงความเป็นมิตรใช่ไหมครับ เพราะงั้นเวลาที่เราคุยกับคนอื่น ในลักษณะที่มันเป็นการให้คำปรึกษาหรือการปรับทุกข์อย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะต้องอยู่ในท่าที่เป็นภาษากายที่มันเปิดนิดนึงอย่างเช่น เราอาจจะต้องแสดงให้เห็นถึงมืออันเนี้ยเป็น อวัจนภาษาที่บางทีคนไม่ได้ทันสังเกตนะครับแต่จะเห็นว่าจิตแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่ในท่าที่ค่อนข้างเปิด แล้วก็อาจจะมีโน้มตัวไปด้านหน้าบ้างเล็กน้อย ในเวลาที่เขาเล่าถึงในรายละเอียดที่มันอาจจะเซนซิทีฟหรือว่าอาจจะเปราะบางสำหรับเขาเนี่ยครับเพื่อให้เขารู้สึกว่าเรากำลังรับฟังเขาอยู่อย่างนี้เป็นต้น เวลาที่คุณรับฟังคนอื่น คุณก็โน้มตัวไปหาก็ได้ในบางประเด็นที่คุณคิดว่ามันสำคัญ แล้วคุณต้องการจะตั้งใจฟังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของน้ำเสียง ซึ่งน้ำเสียงนี้เป็นอะไรที่ยากมากเพราะสำหรับบางคนผมเข้าใจว่าบางคนเกิดมาด้วยเสียงค่อนข้างโมโนโทนคือเสียงเดียว เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเป็นเหตุให้คุณว่าคนไม่ค่อยมาปรึกษาคุณบ่อย เพราะว่าการที่ คนรับคำปรึกษาเนี่ยเราจะพบว่าส่วนใหญ่มักจะมาขอคำปรึกษากับคนที่ น้ำเสียงมีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่จริงๆการใช้น้ำเสียง monotone เนี่ยก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าถ้าเรา พอรู้จักอย่าง มอร์แกนฟรีแมนเนี่ยครับมอร์แกนฟรีแมนเนี่ยเขาจะมีน้ำเสียงที่ค่อนข้างเฉพาะตัวก็คือเป็นน้ำเสียงแบบโทนนิ่งๆ สุขุมสุขุม แต่ว่ามันก็ดู soft ดู จะว่าไงดีมันก็ดูน่าคุยด้วยนะในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าการที่เราจะปรับเสียงตัวเองให้มันอยู่ในโทนนั้นเลยเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างเฉพาะคนเนาะ เพราะงั้นจริงๆ โดยหลักการเนี่ยถ้าคุณพอสังเกตโทนเสียงของตัวเองเนี่ยการเพิ่ม dynamic ให้กับเสียงเนี่ยมันจะทำให้น่าฟังมากขึ้นนะครับ dynamic ก็ให้มันล้อไปกับอารมณ์คน อย่างเช่น ถ้าเขาเศร้าเนี่ยจริงๆ เขาไม่ต้องการ dynamic ของเสียงมากครับ เขาต้องการแค่ว่า มี dynamic บ้างนิดหน่อย แต่จังหวะการพูดเนี่ยไม่ได้พูดรัว การพูดรัวบางทีอาจจะถูกตีความไปได้ว่าเราไม่ค่อยรับฟังเขาก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีคนแบบว่าไม่ค่อยอยากคุยกับเราสมมตินะครับ บางทีเราก็อาจจะพูดเร็วๆพอให้มันจบๆถูกไหมครับ ซึ่งบางทีการตีความเนี่ยในคนที่มีเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยก็อาจจะตีความได้ไว ซึ่งอันนี้ก็อย่าไปโทษเขานะ มันเป็นธรรมชาติของเขา เพราะงั้นจังหวะในการฟัง ผมคิดว่าการที่เราฝึกพูดให้ล้อเข้ากับบริบทของคนแต่ละคนเนี่ย มันเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะ แล้วมันก็เป็นเสน่ห์ของคนอย่างหนึ่ง การที่เราสามารถคุยกับคนได้หลาย ๆ แบบเนี่ย มันทำให้เราสามารถเรียนรู้จากคนได้มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอย่ามองว่ามันเป็นทักษะที่ทำไมเราต้องมาฝึก แต่มองว่ามันเป็นเสน่ห์ของคนหนึ่งคนที่สามารถที่จะคุยกับคนได้หลาย ๆ แบบนะครับ